ชาวภูมิแพ้แบบเราอะเวลาไปเที่ยวไปนอนโรงแรมนอกบ้านทีนะ กลับมาผื่นแดงคือจะขึ้นตลอด ก็เลยต้องมานั่งหาเซตสกินแคร์ที่มั่นใจว่ามันจะสามารถกู้ผิวเราได้ แล้วเบนก็เจอแล้วทุกคนนี่เลย Needly Artulide มีทั้งโทนเนอร์โลชั่นแล้วก็ครีมครบจบในเซตเดียว เริ่มจากการใช้โทนเนอร์เป็นขั้นตอนแรกใน skincare routine ตัวเนี้ยเขาจะเป็นโทนเนอร์เนื้อแบบไฮบริดที่สามารถให้ความชุ่มชื้นเราได้เหมือนครีม เนื้อคือไม่ได้ใสๆเลยนะทุกคนแบบเข้มข้นมาก เป็นความเข้มข้นที่แบบเนื้อเบาสบายผิวอะหรือใครจะเทใส่สำลีแล้วก็มาสก์ทิ้งไว้เป็น toner pad แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นตัว Atu Lotion คนดูความแบบ packaging ตัวเนี้ยเขาจะมีทั้ง ceramide คอเลสเตอรอลแล้วก็ fatty acid ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของ skin barrier ช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น 24 ชั่วโมงเลย แต่ 24 ชั่วโมงยังไม่พอทุกคน ถ้า add ครีมตัวนี้เข้าไปอีกอะก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นได้ถึง 100 ชั่วโมงหยิบมาใช้บ่อยมากๆ โดยเฉพาะช่วงที่ผิวแพ้คือกู้ผิวได้แบบเร็วมากๆ ยิ่งทาทิ้งไว้ข้ามคืนนะตื่นมาคือแบบหน้าหายแดงเลยหน้าอิ่มฟูมาก หรือจะใช้ก่อนแต่งหน้าแบบวันนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ทำให้เมคอัพเป็นคราบเซตเนี้ยคือจะเป็นเหมือน first aid ที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวเราที่แพ้ทำให้เกราะป้องกันผิวเราที่ถูกทำลายไปอ่ะมันกลับมาแข็งแรงขึ้น คือเหมาะกับผิวช่วงที่แบบมีปัญหาสุดๆแล้วใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายอ่ะ Needly Artulide อ่ะเขาผ่านการรับรอง Certified Dermatest จากเยอรมนีระดับ Excellent เลยนะทุกคน คือการันตีด้วยมาตรฐานการทดสอบผิวหนังระดับโลก อ่อนโยนไม่ระคายเคืองแน่นอน ใครที่มีวันที่แบบผิวอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นการระคายเคืองแพ้ครีมแห้งลอกหรือว่าไปทำเลเซอร์มา อยากให้นึกถึงเซตนี้แล้วได้ลองจริงๆทุกคน คือแบบกู้ผิวได้ดีมาก